ครับฮัลโหล test 1 2 3 ครับเปิดซีซั่น 5 นะครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับนาโออยู่ที่สนามฟุตบอลนะครับสเปนสเตเดียมเนาะ
จะเป็นคู่แรกนะครับจะเป็นชลาแมน
วันนี้ นาโอไม่ได้ไปทำคลิปที่ไหนนะครับเพราะว่า
จะเจอกับทีมขวัญเมืองทีมดังย่านอ้อมน้อย
บรรยากาศไม่ค่อยนี่นะครับฝนก็ตกนะครับ ตั้งแต่เช้านะครับ
ชลาแมนก็รวมตัวเก่ามากนะครับ
ฝนตกหนักมากนะครับแล้วก็จะมี ถ้าเราไปเดินทางไปไหนมันก็จะเฉอะแฉะเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งช่วงนี้ก็
วงเล็บเก่า
เป็นช่วงโรคไวรัสอะไรนะโคโรนาระบาดหนักมากเลยนะครับ
เดี๋ยวฟังเพลง
เดี๋ยวตอนนี้ก็นาโอก็มาเล่นฟุตบอลนะครับกับเพื่อนๆเนาะตรงนี้เขาเปิดลีกใหม่นะครับ เป็น รายการฟุตบอลนะครับ
ฮัลโหล1 2 3 4ฮัลโหล1 2
VIP 40 up นะครับ 40 50 60 เนาะ ไม่ใช่ 40 45 50 เนาะ
1 2 1 2 3
แล้วก็นาโอก็เดินทางมาเล่นกับเพื่อนๆเนาะวันนี้ก็
ฮัลโหล1 2
เป็นแมตช์แรกนะครับของ ทีมนะครับ ชลาแมนเนาะ ที่นาโอมาเล่นด้วยเนาะเป็นทีมของนาโอที่เดินทางมาที่นี่แต่วันนี้ก็จะเป็นวันที่เปิด รายการเป็นครั้งแรกเนาะนาโอก็เดินทางมาเล่นกับเพื่อนๆอยู่ ก็ ทัวร์นาเมนต์นี้ก็จะเปลี่ยนสีเสื้อใหม่นะครับของชลาแมนเนาะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ก็เป็นสีเสื้อใหม่นะครับของทีมชลาแมนหาแม่ผ้าด้วยหาแม่ผ้าหาแม่ผ้าครับ
นักเลือกขนม
ก็เดี๋ยวจะมาถาม พี่พัฒน์ก่อนรายการนี้เป็นเปิดเป็นแมตช์แรกเนาะ ยังไงพี่พัฒน์วันนี้
ครับ สวัสดีครับผม
ครับผมเปิดแมตช์แรกนี่เป็นยังไง
ใช่ใช่ซีซั่น 5แมตช์แรกครับ เป็นชลาแมนเจอกับขวัญเมืองครับ
ชลาแมนเจอกับขวัญเมืองนะครับ
ใช่ครับผมใช่ใช่
วันนี้ เป็นคู่แรกเลยเนาะ
ใช่เป็นคู่แรกครับเดี๋ยว
ซีซั่นเท่าไหร่นะซีซั่น 5ซีซั่นที่
อะไรนะครับซีซั่น5ครับผมซีซั่นที่5ครับ
5อ๋อ ก็เริ่มเล่นมาแล้ว5ซีซั่นนะครับนี่เป็นซีซั่นที่5เนาะก็จะเป็นแมตช์แรกของ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่
ซีซั่นนี้เลย
ครับ
ก็จุดประสงค์ก็เพื่อ
พบปะสังสรรค์
ครับผม
แล้วก็ เพื่อสุขภาพพบเพื่อนปะใหม่ๆพบปะเพื่อนใหม่ๆประมาณนี้ครับ
ครับผม เพื่อนครับผม
ครับ
ก็เป็นรายการของ VIP เนาะครับ
ครับ VIP 40 up ครับสนใจก็ กินกลางกันเข้ามาได้นะครับสนใจส่งครับ
ครับผมก็ขอบคุณมากครับพี่พัฒน์
ครับผมครับ
ครับผม ก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับเสื้อที่ ทำมาใหม่เนาะ พี่ดน สวัสดีครับ นี่เป็นเสื้อที่ทำมาใหม่นะครับของชลาแมนในซีซั่นนี้เนาะ
ชลาแมนชลาแมน
เดี๋ยวเป็นไงวันนี้ เจอฝนตั้งแต่แรกๆเลย
100% ชนะแน่นอนวันนี้
<laughs> คำนี้นี่คือโม <laughs> คำนี้นี่คือโมเดี๋ยวไปดู อีกคนนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกคนนะครับ เดี๋ยวไปดู นะครับนี่สวัสดีครับพี่ควร
เต็มร้อยวันนี้เต็มร้อยเต็มร้อย
ครับผมวันนี้เต็มร้อยนะครับพี่
เต็มร้อยเกินร้อย
เกินร้อยเลยนะ <laughs> นี่นะครับสีเสื้อใหม่นะครับของชลาแมนในซีซั่นนี้นะครับซีซั่นที่5เนาะ วันนี้เป็นพี่ควรนะครับ rate ต้องบอก rate ไหมเนี่ย <laughs> rate 50นะครับโอเค วันนี้ก็คือพี่ นี่คือพี่สุธีนะครับนี่นะครับ ก็เป็นกัปตันทีมเนาะของชลาแมนนะครับ มาหลายซีซั่นแล้ว นี่ก็เป็นซีซั่นที่ 5 แล้วซีซั่นนี้คิดว่า
คิดว่าน่า
เล ขไหนซีซั่นนี้
จะทำให้ดีกว่าซีซั่นที่แล้ว
อ๋อ
ซีซั่นที่แล้วเรามีข้อผิดพลาดหลาย ๆ เกม
ครับผม
ช่วงหลัง ๆ เราแต้มหลุดไปหลายแต้มเลยเราตกอยู่อันดับ
อ๋อ
4
อันดับที่ 4 ก็ถือว่ามาตรฐาน
ใช่ฮะ เพราะซีซั่นนี้เราวางตัวใหม่
ครับผม
เราเสริมตัวผู้เล่น
เสริมนักเตะ
40 น่าจะดีกว่าซีซั่นที่แล้วครับ
อ๋อครับผม โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมครับนี่พิธีนะครับเหรียญ50นะครับนี่ ก็ไปดูนี่ก็พี่เจริญนะครับ อีกคนหนึ่งนะครับของชลาแมนเนาะ ก็ยืนมากี่ซีซั่นแล้วเนี่ยมาเล่นกี่ซีซั่นแล้วนะครับ
สองซีซั่นนะครับ
2ซีซั่นนะครับ นี่พี่เจริญนะครับ rate 50นะครับนี่
คิดว่าทีนี้จากอันดับสี่แล้ว ซีซั่นนี้ว่าจะขึ้นระดับขึ้นมาใหม่
อ๋อให้ดีกว่าเดิมนะครับ
ให้ดีกว่าเดิม
ปกติก็ปิดที่ซีซั่นที่แล้วก็ปิดอันดับ4เนาะ
โอเคครับ
ซีซั่นนี้ก็ให้ดีกว่าเดิมโอเคครับนี่สีเสื้อของ ชลาแมนนะครับ ซีซั่นที่5เนาะเปลี่ยนเสื้อใหม่นะครับโอเคนะครับขอบคุณครับ ก็มาดู ผู้รักษาประตูหรือเปล่าเนี่ย ฤดูกาลนี้อันนี้คือพี่อาร์มนะครับ เป็นผู้รักษาประตูและก็ผู้เล่นด้วยนะครับนี่ปกติเป็นกองหน้านะ แต่ผู้รักษาประตูขาดแคลน <laughs> ปีนี้เป็นยังไงฤดูกาลนี้
อ๋อเต็มที่ครับเต็มที่
เต็มที่นะครับ
ครับกะว่าต้อง
ปวด
top three เท่านั้น
top three เท่านั้นนะครับ ปิดที่ 4 มา หลายครั้งแล้ว <laughs> นี่พี่อาร์มนะครับ
ใช่ ฤดูกาลนี้ขอ top three
คงไม่ปวดหลังนะคราวนี้ <laughs>
ปวดมีคนแบ่งมีคนแบ่ง
ฤดูกาลที่แล้ว อ๋อมีตำแหน่งอยู่ใช่ไหมอ๋อมีเสริมทัพมาอีกนะครับ
มีคนแบ่ง
นี่พี่หมูนะครับตกกับต้นสังกัดเดิม
มีคนแบ่งช่วยเก็บบอล
หลังจากที่ไปค้าแข้งเจลีกมานะครับ พี่หมู
โดนส่งกลับกระทันหันเลย
โดนส่งกลับกระทันหันนะครับ นี่พี่หมูนะครับก็เป็นผู้เล่นผู้รักษาประตูด้วยนะครับ เรท40นะครับสองท่านนี้ โอเคในสีเสื้อใหม่ด้วยสีชมพู
40แต่สภาพนี่
ก็คิดว่าซีซั่นนี้เป็นไง
ซีซั่นนี้นี่เรามองถึงแชมป์นะ
มองถึงแชมป์เลยนะครับ
มองถึงแชมป์ครับ
โอ้โห
มองอย่างเดียว
มองแชมป์
คาดหวังไว้แชมป์อย่างเดียวเลย
คาดหวัง กะว่าจะเป็นม้ามืดม้านอกสายตา
โอเค ขอบคุณพี่หมูครับมานี่ก็พี่เบิร์ดสวัสดีครับพี่เบิร์ด
สวัสดีครับ
ซีซั่นนี้เป้าหมายคือ
ไม่ต่ำกว่าที่สี่
ไม่ต่ำกว่าที่ 4เพราะถ้าต่ำที่
ตาม
4นี่ไม่ได้แล้ว <laughs> โอเคเสริมทัพมาเยอะนะครับ
ไม่ได้แล้ว เคยทำไว้ที่สี่
ก็มีอะไรจะพูดไหมฝากถึงแฟนคลับไหม
ก็มีเวลาก็มาร่วมกันชมครับ
ครับผม
กีฬาครับผมช่วงนี้ แต่ว่าช่วงนี้ก็อันตรายหน่อยก็ปิดแมสมาหน่อย
ใช่ <laughs> ช่วงนี้โควิดระบาดนะครับแต่ก็ยังของเราลีกเราไม่ปิดนะครับ เพราะเราไม่กลัวโควิดกลัวโควิดอย่างเดียว <laughs> โอเค เดี๋ยวมาถามกองเชียร์ก่อน กองเชียร์เนี่ยมาเชียร์อยู่ตลอดเลยคาดหวังถึงที่ไหนคราวนี้
ที่สี่เหมือนเดิมอ่ะชอบที่สี่อยู่แล้ว
ที่สี่เหมือนเดิมใช่ไหม
ถ้าขึ้นมาได้สักสองที่ก็ดีนะ
อีกสักสองขั้นก็ดี โอเคครับขอบคุณมากครับ นี่ก็เป็นกองเชียร์ครับมาทุกรายการ นี่ก็ผู้เล่น หน้าเก่าไม่ผู้เล่นหน้าใหม่แต่หน้าเก่าชลาแมนสมัยก่อนนี้ ใช่ป่ะ พี่รถ ทักทายหน่อยพี่รถ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ คาดหวังว่ายังไงฤดูกาลนี้เสริมทัพเข้ามาเนี่ย
ต้องดีกว่าเดิมครับ
ต้องดีกว่าเดิมนะที่สี่นี่ไม่เอาแล้วใช่ไหม
ต้องได้มากกว่าเดิมครับ
สูงกว่าเดิม
เอาที่ห้า เอาใช่เหรอ
เอาที่ห้าต้องสูงกว่าเดิม
คราวนี้ต้องสูงกว่าเดิมนะ โอเค ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันอีกทีในสนามนะครับคลิปนี้ก็ แนะนำผู้เล่นไปก่อนนะครับแต่ยังมาไม่ครบนะครับ อ้าวนี่ไงเจอแล้วอีกหนึ่งคน นี่ก็เลท45ครับพี่นก ทำไมเพิ่งมาครับ
ก็ติดฝนครับ
อ๋อติดฝน <laughs> โอเคนี่พี่นกนะครับนี่เป็นกองหลังปราการหลังด่านสุดท้ายนะครับ แต่ชอบรั่วนะครับ
โอ้โห พูดซะดีแล้วมา
พี่มาต่อว่า
โอ้เปล่า
กองหลังมือหนึ่ง
แต่ฤดูกาลนี้เขาบอกว่าเขาไปฝึกมาจากเจลีกแล้ว เจลีกไปแล้วนะครับเนี่ยพี่นกนะครับ อ๋อเพิ่งรู้ โอเคแต่ก็ยังมีฝีเท้าที่จัดจ้านเหมือนเดิมครับ เรทก็45นะครับ แต่หน้าตาอาจจะประมาณ50ไปแล้วนะ โอเคโอเค ก็เดี๋ยวมาเจอกันในสนามนะครับในช่วงแข่งขันนะครับนี่เป็นการแนะนำตัวของผู้เล่นของทีมนะครับชลาแมนเนาะ ของทีมที่นาโอเล่นอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูกันอีกทีในช่วงการแข่งขันเนาะตอนนี้ก็ เป็นช่วงการ warm up ก่อนครับแล้วคู่ต่อสู้ก็ยังไม่ได้เดินทางมานะ คู่ต่อสู้ยังไม่เดินทางมานะตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่นะครับตกปล่อยๆอยู่นะครับตกแรงอยู่นะครับ เนี่ยตกอยู่ตลอดเลยใช่ไหม ข้างนอกนี่ฝนตกนะครับ น้องเอ็มเจ สวัสดีครับก่อน <laughs> ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปต่อไปจะเป็นการช่วงแข่งขันนะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ อ้าว นี่ใครเนี่ย สวัสดีครับพี่ฤทธิ์ โอ้โหทำอะไรอยู่ครับ
โอ้ติดฝนนั่นแหละ
ติดฝนเนาะ
น้องฝนอยู่บ้าน
อ๋อนี่พี่ฤทธิ์ก็ rate 40นะครับ อ้าว rate 50เหรอ <laughs> นึกว่า rate 40อ๋อ rate 50ครับเพิ่งมานะครับติดฝนอยู่นะเมื่อกี้นะโอก็ออกมาเกือบไม่ได้นะครับฝนตกเนาะ ผมบ้านอยู่ใกล้แค่นี้เอง
ใกล้แล้วไงก็มามีราคา
ได้ข่าวว่าซ้อมดนตรีหนักมากนี่คิดว่าจะไปโชว์ที่ไหน
ที่นี่แหละ
ที่นี่แหละใช่ไหม
โชว์ที่นี่แหละยังขาดกีตาร์อยู่คนเนี่ย
แล้วความพร้อมเป็นไงครับ
โอเคเลย
โอเคเลย
เดี๋ยววันนี้อาจจะมีซ้อมอีก
อ๋อวันนี้อาจจะมีซ้อมอีกเนาะ
เดี๋ยวเสร็จอาจจะไปแวะไปบ้าน
เดี๋ยวถ้ามีเวลาอาจจะแวะไป ช่วยด้วยนะครับแต่ตอนนี้ก็
ได้
ฝนตกเนาะ โอเค
ไป คลองสนิมบ้าง
คลองสนิมบ้างนะครับโอเคครับสวัสดีครับ
เอาไว้ปิดฤดูกาลจะได้มาแจมกัน